โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว World of Warships กันทุกท่านด้วยนะครับสำหรับ Thai Replay Warships ใน อี พี นี้เนี่ยส่งมาโดยคุณเดียนะ ชื่อในเกมก็ PanzerV นะ มี division กับเพื่อนมาด้วยกันอีกสองคนไม่มี clan กันทั้งหมดเลย <laughs> เรียกได้ว่าเหงาจัด คุณเดียเล่นเรือลาดตระเวน tier แปดพรีเมียมนะ ของทางฝั่งโซเวียตเลย แล้วก็คือ Kutuzov นั่นเอง ส่วนเพื่อนๆก็มีเล่นอามากิกับโบโลดิโนนะ เป็นเรือมีเรดาร์ด้วยประเด็นเลย <laughs> เออ ถ้าใครแบบไม่ระวังนี่ก็โดนเรดาร์เซอร์ไพรส์ได้เลยนะ และแก๊งนี้เนี่ยก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่าสองพี่น้องด้วยเป็นห้อง tier แปดได้เป็น top tier มีเรือบรรทุกเครื่องบินกันข้างละสองลำนะ เป็นเล็กซิงตันฟีลอฟ ฝั่งโน้นเขาเป็นกราฟเฟปไพเลนแล้วก็มีฟูลอาร์ตอีกลำหนึ่งนั่นเอง คุณเดียเกิดทางทิศเหนือนะ แล้วก็เป็น map ที่ต้องชิงจุด cap point กันนะ จุด A แล้วก็จุด C นะ เอ้ยไม่ใช่ จุด D นะ จุด D โอ้โห อะไรของผมวะ เออ มันก็มีพลาดกันได้เลยแหมพากมาตั้งหลายคลิปยังไม่ชินกันอีกเหรอ เอาเอาไปว่าตอนนี้เนี่ยรอ ซี วี ฝั่งของคุณเดียเนี่ยไปไป spot ดูก่อนนะว่าใครจะมาเล่นตรงจุด A บ้าง คือถ้าเก็บเรือพวกพิฆาตเขาได้อย่างพวกฟูบุกิพวกเรือที่มันแบบจะเข้ามา cap เนี่ย ก็น่าจะการันตีชนะเลยนะ และเกมนี้มีเรือดำน้ำกันด้วยนะกันข้างละลำนี่แหละ เป็นคาชาลอตกันทั้งคู่นะ ถามว่าเรือลำนี้เนี่ยมันมีข้อดียังไงก็คือมันสแปมไฟได้แบบ โอเคเลย easy game อะถือว่า โอ พี อยู่นะ เปิดควันแล้วก็ยิงสแปมไปเรื่อยๆให้เพื่อนคอย spot คอยแบบแท้งทำเกมให้อย่างเงี้ย และอย่างหนึ่งเลยคือ เอ เอ มันดีด้วย แต่จุดที่แย่ๆเลยก็เป็นในเรื่องของที่มันถูกยิงได้ง่าย ถ้าเกิดไปเผลอเปิดค่ายกับประจันบานเนี่ยก็แอบมี warp กลับท่าเรือได้สบายเลย อ่าเพื่อนไป spot เห็นฟูบุกิมาเล่นจุด A ใช่ไหม ฝั่งทางโน้นเขามีแมทฟา วอลสไปมาทางนี้ฟูโซมาทางนี้อยู่โอเค ไม่ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะ ถ้าจะห่วงก็คือฟูโฟนี่แหละเพราะว่าลูกปืนมันเยอะ แอบอันตรายนิดนึง แล้วเรือพิฆาตฝั่งคนเดียวโอ้โหเล่นอยู่ไกลมากเลยอาฟาจิโอ เหมือนพี่แกจะยังไม่กล้าเข้า cap นะ แต่ฝั่งเขาเนี่ยมาแล้วฟูบุกิฟีวีบินไป spot ครับ เหมือนจะพยายามเปิดควันด้วย แต่ว่าคุณเดียก็มาเล็งวอลสไปแล้วจัดไปชุดหนึ่งนะ ระยะก็ไกลเอาอยู่ โดนไหม โดนอยู่นะ โดนอยู่ โอเคได้มาหกลูกนะ damage สี่พันสามกว่า แล้วก็จัดไปชุดที่สองเลย จริงๆจุดนี้เนี่ยเล่นยิงหลังเขาได้นะ ถ้าเกิดว่าเขาดันมา ตรงนี้เนี่ยเหมือนต้องรอบูลูนิโน่มาเปิดเรดาร์ให้นิดหนึ่ง แต่ผมเดาว่าน่าจะยังไม่ได้เข้าในระยะนี่แหละ เรือประจันบานอีกลำที่น่าระวังก็เป็นนางาโตะเนี่ยนะ อ๋อมีฟินมาโคบตรงนี้ด้วย คุณเดียเปิดควันแล้วก็หันมาหาวอลสไปครับจัดไปชุดหนึ่งนะ ออกมาแบบนี้ก็เสียวเหมือนกันอ่ะตรงนี้ยิงเรือพิฆาตได้ก็จัดไปครับ ระยะแบบนี้เนี่ยเจ็บแน่นอนนะ โอเคอุ้ยสองพันสองพัน <laughs> ได้มาสี่พันสองนะโดนไปสองชุดเลย หัวเล็งดักแบบนี้ไม่น่าโดนครับผมบอกได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ รอโหลดมาไปเหมือนตอร์ปิโดเพื่อนจะโดนด้วยนะ คุณเดียเล็งแล้วก็จัดไปเลย โอเคเรียบร้อยครับได้มาหนึ่งคิวนะตอนนี้ <laughs> แบบนิ่มๆไปเลย ถ้าเรือพิฆาตเขาจมแล้วเนี่ยก็มาจัดวอลสไปต่อนะ ควันนี่อยู่ได้อีกเจ็ดสิบกว่าวิเลย โอ้มันจะยิงเผื่อเกินไปหน่อย ดูจากที่เล็งแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นคนที่ยิง ยิงเรือแบบเฉียงๆไม่ไม่ค่อยถนัดใช่ไหม เออโดนโดนหนึ่งลูก ไม่ได้ damage เลย มีคนไปจุดไฟไว้อีกอ้าว โอเคอย่างน้อยก็มีคน spot ให้ยิงนะ อาจจะต้องลองไปฝึกไปฝึกยิงดูนะครับผม เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้เทคนิคเองแหละ ไอ้เรื่องสอนการยิงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมันไม่รู้จะสอนยังไงเนาะ <laughs> เพราะว่ามันสูตรใครสูตรมันอะ บางทีบอกสูตรเราไปเอ้าไปทำจริงเอ้าไม่เห็นเหมือนอย่างที่บอกเลย <laughs> จริงนะเอาจริง อันนี้บอกยากสอนยากด้วย โอเคโอ้ยโดนไปห้านัดได้มาสามพันหกแต่ก็ไร้วี่แววเขาว่าติดไฟนะ ไม่มั่นใจว่าอัตราติดไฟเท่าไหร่ลำเนี่ย ผมเองก็ไม่มีด้วยอุ้ยแล้วโดนไข่ว้าปะเนี่ย เจ็บนะสำหรับนางาโตะเนี่ยต้องถอยละ คนเดียวก็จัดไปเรื่อยๆครับ โอเคเพื่อนเริ่มขึ้นมาละก็น่าเดินที่จะไปเสริมนะ ได้มีอีกสองนัดพันกว่าครับ ยิงไปเรื่อยๆนะ โอ้แบบนี้เนี่ยเรียบร้อยฮะได้มาอีกหนึ่งคิวแน่นอนโอเคแล้วสวยงามครับผม damage ไม่เน้นเราเน้นล้านอย่างเดียว <laughs> เหมือนใครวะเหมือนผมเลยเนี่ย โอ้ล้านจัด แล้วตรงนี้มีฟินเปิดควันกะตั้งใจจะยิงในควันใช่ไหม โอ้ยเราโดนเพื่อนยิงรถไปเยอะอยู่นั่นน่ะ แล้วแบบนี้โบโลดิโน่ต้องว่าไง อยู่ในระยะเรดาร์อยู่นะกดเถอะอ่ามีการกดใช้เรดาร์ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ฟินไม่รอดแล้วล่ะ แบบนี้เนี่ยได้อีกหนึ่งคิวไหม <laughs> โดนล้านแน่นอน <laughs> ไม่จม จบเลยเนี่ยโดนล้านคืนไปไงล่ะเจ็บแบบเนี้ยเจ็บ อาแต่หันมาหานางาโตนะใกล้จมแล้วด้วยเอาจัดไปครับ แต่บอกเลยว่าไม่น่าหนีรอดนะเอาตามตรงเลยก็คือนางาโตะมันมันวิ่งช้าด้วย มันไม่มีทางที่จะรอดได้เลย อ่าได้หนึ่งไฟมากับ damage พันสี่ก็เผาไปก่อน โอ้ โอเค สวยงามครับได้มาอีกหนึ่งคิวนะ <laughs> สบายสบาย ดูดิเพื่อนก็ยังเลือดไม่ค่อยลดกันเลย แต่ฝั่งทางนู้นเนี่ยเริ่มแตกกันแล้ว ดันกันไม่ได้ เดฟกันไม่ได้ ซี วี ก็หนีตายนะ สกอร์ตอนนี้นี่ก็สูสีกันนะ ทั้งสองทีมก็ cap กันได้กันคนละสองจุด สกอร์ kill ก็ไม่ได้ห่างกันมากนะ เรือพิฆาตและก็เรือดำน้ำทั้งสองทีมก็ยังอยู่กันครบนะ แต่ตรงกลางเนี่ยเห็นไปแล้วว่าเรือพิฆาตเนี่ยเขาไป เอ้ยไม่ใช่เรือพิฆาต เรือดำน้ำเขามุดไปแล้วนะ ส่วน ซี วี เขาทั้งสองลำเนี่ยผมว่าก็อยู่เกาะตรงนั้นแหละ ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนเลย อ้าว เหมือนจะยังไม่ได้เพนด้วยแบบเนี้ย ขอเข้าระยะยิงนิดนึงนะ คุณเดีย คุณเดียพยายามแบบยืดเมาส์สุดเต็มที่แล้ว ต้องดันสักหน่อยนะต้องดันขึ้น ดันขึ้นสักหน่อย กระแทกขึ้นไปเลย โอเค อ่า เริ่มได้แล้ว โอ้ระยะสุด <laughs> สุดระยะการยิงเลยนะ ตรงนี้มีควันฟินแบบอำพรางไว้ให้อยู่ พอที่จะได้ใช้ประโยชน์ได้แต่คงไม่ได้ใช้หรอกมั้งเนี่ย โดนป่ะ โอเค ได้มาหกนัดนะ damage ไม่มั่นใจว่าได้เท่าไหร่ ตรงนี้มีฟูโฟเหมือนจะกลับมาเดฟ แต่ว่ากลับมาคนเดียวแล้วมาเจอ tier แปดสามลำแบบนี้เนี่ย ชะตาน่าจะขาดแล้วครับ เจอโบโลริโนยิง เจอ อามากิยิงแบบเนี้ย โอ้ย อันนี้เล็งเผื่อไปเลย แต่ฟูโฟมันก็ยิงยากนะ เพราะว่าจุดแข็งมันเยอะ ดูป้อมมันดิ คุณเดียเปิดควันแล้วก็ตั้งใจจะสแปมในควันนะ โอเคได้มา อุ้ยได้เยอะอยู่ได้ติดไฟด้วย แต่ว่าเขาก็น่าจะมีดับแหละ นั่นไง โอเคได้ไปอีกสี่ร้อยจุดไหมครับ ชุดนี้เราต้องจุดติดแล้ว เออ โอ้โห <laughs> อะไรวะ โอเค แล้วเสร็จเพื่อนอามากิไปนะ เทเลอร์สตีเวน แหม ชื่อ ชื่ออย่างเท่ ไปดันต่อไปครับผม แล้วเรือดำน้ำฝั่งคุณเดียมา มาจอดเอ้งแม่งเลยตรงนี้เนี่ย โอ้ เหมือนจะไม่ได้ทำอะไรด้วยนะ วิ่งตามเข้ามาเฉยๆอะ เอา เอาไปว่าตอนนี้เนี่ยไปยืนแคปกันไว้ก่อนแล้วกัน แต่ ซี วี เนี่ยมาแน่นอนนะ เกาะกลุ่มกันได้เลย ส่วนทางนู้นเนี่ย ซี วี ฝั่งคนเดียวเนี่ยจมไปแล้วหนึ่งลำนะ แล้วเป็นเล็กซิงตัน tier แปดด้วย โอ้โห แบบนี้ยับ ฟรีล้อวิ่งมาอะ แต่ผมว่าก็ ก็ไม่ได้ฟูฟรีนะ ฝั่งเขาเนี่ยถ้าจมแมทฟาได้เนี่ยก็สบาย ใช่ไหม พวกกาเฟฟริน พวกฟูรัส มัน มันไม่เท่าไหร่อยู่แล้วอะ เออ พวกเรือฝั่งคนเดียวนี่ก็ เรือ tier แปดก็เรือกันเยอะกว่าเลย โดยเฉพาะแก๊งเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้แมทซาเขามาจอดนิ่งเลยนะอุ้ยแล้วปืนรองเขาไกลด้วย เหมือนจะบิ้วปืนรองมาเต็มที่แล้วป่ะน่ะ เป็นไปได้นะเป็นไปได้ โอเคได้มาห้านัดไลท์วีแวลเขาก็ติดไฟครับสแปมไปเรื่อยๆนะ ในขณะที่เขาเนี่ยไม่ได้สนใจนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีเลยที่แบบเราจะสแปมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็มองดูป้อมปืนเขาเรื่อยๆว่าเอ้ยเขาหันมาหรือเปล่าถ้าหันมานี่เราก็เตรียมตัวหลบได้เลย นะโอเคได้มาอีกหนึ่งไฟครับ แหมบัตรมันจะจุดติดบ่อยเนี่ยมันก็ติดดีแล้วเนี่ย เออทำเป็นเล่นไป โอเคเหมือนจะเริ่มยิงเป็นแล้วนะเหมือนจะเริ่มเล็งได้แล้ว ฝั่งตัวโน้นฮิปเปอร์จมอาฟาชิโอไปเรียบร้อย แล้วเขาก็กำลัง cap B กันอยู่ด้วยแล้วก็ได้แน่นอนครับ มีคิงจ้อยลำหนึ่งที่วิ่งหนีตายอยู่นะ โอ้เงียบเลยชุดนี้ อ่าโอเค cap ได้ แล้วบอลโลดิโน่เนี่ยเปิดใช้เรดาร์ขึ้นมาทำไมนะ เออเหมือนจะหาอ๋อหาแมสซาใช่ไหม โอเคเข้าใจได้ทั้งนั้น แล้วก็จอดนิ่งเลยนะ โอ้นิ่งมาก <laughs> นิ่งจัดเลย อ่าได้มาเจ็ดลูก damage สองพันห้านะ ถือว่าโอเคอยู่ปืนมันค่อนข้างที่จะแม่นอยู่นะเนี่ย แล้วเหมือนเขาก็ไม่ไม่ได้สนใจคุณเดียนะโอ้โหเหมือนไม่ได้อยู่ในสายตาเลย <laughs> อะไรวะเมินกันเฉย โอเคอ้าวได้ติดไฟด้วยเยี่ยมครับ แล้วฟูริอัสวิ่งออกมาแบบนี้เนี่ยโอ้ยโอเคเหลือไว้ทำไมนะ <laughs> แล้วคุณเดียหันมาเหมือนจะยิงไหมเอ้าไม่ยิงนะโอ้โหจิตใจดีมากครับไม่ลาดเพื่อน เอาเอายังไงเอาเดี๋ยว <laughs> เหมือนจะหันกลับมาลาดนะโอ้โหไอ้ที่ชมไปเมื่อกี้เนี่ยผมขอคืนเลยอะไรวะ แล้วเพื่อนอามาเกะก็จมแมทฟาไปเรียบร้อยแล้วคุณเดียก็ได้ฟูริอัสมาแทนนะโอเคครับผม ถือว่าแลกๆกันไปนะ ส่วนแม่นางกราฟนี่ก็อยู่หลังเกาะตรงนี้แน่นอนเลย หันไปดูเพื่อนเพื่อนก็น่าจะ ประทังชีวิตอยู่ได้ไม่นานแล้ว รอดไหมนะ <laughs> ไม่รู้รอดหรือเปล่า แต่นี่ฮะมาแล้วฮะกราฟแฟเฟลิน หันหน้าให้น่าถูกนะถ้าเจอลำนี้เนี่ย โอเคอุ้ยแต่ก็โดน <laughs> โดนไปเยอะอยู่ โอ้โห สอยครับสอยช่วงเวลาสอยนะ อ่าเจอแล้วเรียบร้อยแน่นอนแบบนี้
Surprise, motherfucker.
จัดไปครับ โอเคได้ไม้ฟรีนัดนะ หันหน้าให้แบบนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปกลัวปืนรองเขาเลย ได้มาอีกสิบกว่าลูกโอ้ damage ดี ใช้ได้ใช้ได้ ได้มาอีกสิบสอง ว่าไงตอร์ปิโดเอาไหม ขาดเถอะ แต่ดูแล้วชะตาเนี่ยขาดแน่นอนนะ โอเค ยิ้มได้เลยนะจมแน่นอน ส่วนเพื่อนบอลโลเดโนโอ้โหยังรอดเลย <laughs> สงสัยฮิวขึ้นมาได้อ่ะโอเคเยี่ยมฮะแล้วก็เข้าไปแคปเลย ส่วนทางนี้เนี่ยสบายหายห่วงแล้ว ไม่ต้องยิงแล้วมั้ง โอเคโอ้โหยังซ้ำศพด้วยประเด็น เอาเรื่อง แต่ว่าเครื่องบินเขายังอยู่นะต้องระวังนิดนึง นี่ไงปล่อยมาแล้ว โอ้หลบได้สบายไม่ต้องหลบด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ มันเล่นยากนะกราฟเพนเนี่ยมันเล่นยากเอาจริงๆนะมันมันตกเมตาไปแล้ว สมัยก่อนเรือมันเก่งอยู่แต่ทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีใครเอาออกมาเล่นแล้วอ่ะ เออ จบกันเลยใครได้เสียตังค์ซื้อไปตอนนั้นรวมทั้งผมด้วย <laughs> เจ็บจัด อ่าดูจากเกมแล้วเนี่ยน่าจะชนะแน่นอนนะไม่มีฟงมีฟุกอะไรหรอกงั้นเดี๋ยวผมตัดไปหน้าสกอร์กันแล้วกันนะครับ โอเคครับในเกมนี้เนี่ยคุณเดียก็ได้รับชัยชนะมานะชื่อในเกมก็ PanzerV ไม่มี clan ด้วยได้เงินมาใช้ เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหนึ่ง นะค่าประสบการณ์ แปดพันเจ็ดร้อยสี่ อี เอ็กซ์ พี อิสระอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ โอ้มีแต่เลขสี่เลยเว้ยและได้เหรียญมาเพียบเลยนะมีทีมจู่โจมหน่วยกวาดล้างพี่น้องร่วมรบคาเค้นเคียงบ่าเคียงไหล่แล้วก็เลือดแรกนะทำความเสียหายไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด นะยิงเข้าเป้า สองร้อยสิบสี่ นัดตอร์ปิโดโดนหนึ่งลูกยิงเครื่องบินตกไป สี่สิบสาม ลำหมดสภาพหนึ่งจมเรือไป ห้า ลำเกิดไฟไหม้เจ็ดป้องกันฐานไปหกช่วยในการยึดฐานสองแล้วก็เปิดลองยิงเข้าเป้าอีกสิบห้านัดก็ต้องขอขอบคุณคุณเดียด้วยนะครับผมที่ส่ง gameplay เรือลำนี้เนี่ยมาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันเก็บเงินดีนะผมว่าค่าซ่อมเนี่ยถูกด้วยลำนี้เนี่ยโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบยังไงเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ใน Thai Replay Warship อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย